ภูมะเขือยังอยู่ภายใต้ทหารกัมพูชาอยู่ 100% ครับ มึงอย่ามั่วกันครับ นะ เอา ฝากด้วย
อย่าไปบอกพวกเขมรเขานะ ว่าตอนเนี้ยไทยได้ทำทางขึ้นภูมะเขือเป็นปูนเรียบร้อยแล้ว รถก็สามารถที่จะขนถ่ายเรื่องการส่งกำลังได้ อีกหน่อยนะ เราจะจัดวิ่งเทรลที่พี่กุ้งเขาบอกไว้นั่นน่ะ รถก็สามารถมาจอดเนี่ย โอ้ ตอนเช้าๆ วิวสวย มีหมอกสวย วิ่งออกกำลังกายได้
พี่น้อง บ่าวบอยหนุ่มเขมรเนาะ พูดอย่างเต็มปากทุกคนด้วยความมั่นใจ 100% ว่าภูมะเขือปัจจุบันนี้ทุกคนยังอยู่ภายใต้การดูแลของทหารเขมรทุกคน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขมรยึดได้ทุกคน ถึงขั้นเนาะ สร้างทุกคนภาพ AI ทุกคน มาหลอกเนาะประชาชนบ้านตัวเองว่าภูมะเขือนี้ยังเป็นของเขมรอยู่พี่น้อง คนจริงเขาไม่โอ้อวดทุกคน เขาทำให้ดูเลย มาดูมาชมด้วยกัน การเนาะทำถนนขึ้นภูมะเขือของประเทศไทยทุกคน นี่แหละคนจริงเขาไม่อวด คนจริงเขาทำให้ดูเลยทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ มาดูมาชม รวมถึงหนุ่มเขมรท่านนี้ทุกคน มาดูว่าประเทศไทยเขาสร้างถนนไปถึงไหนแล้วทุกคน เห็นแล้วแบบโอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุกคน ฝีมือของพี่ๆ ทหารฝั่งไทยที่สร้างถนนเนาะ ทำให้เขมรเห็นเลยว่าศักยภาพที่ประเทศไทยมี เขามีมากขนาดไหนทุกคน มาดูมาชมพร้อมๆ กันเลย สบายดี สบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้น้องรัฐไปเห็นคลิปของหนุ่มเขมรนะทุกคน ออกมาพูดว่าปัจจุบันนี้ทุกคน ภูมะเขือเนาะ ยังเป็นที่ของเขมรทุกคน ซึ่งยึดได้เนาะ ในปัจจุบันนี้ทุกคน หนุ่มเขมรพูดอย่างมั่นอกมั่นใจว่าภูมะเขือนี้ 100% ยังเป็นของเขมร ยังเป็นการดูแลของทหารเขมรอยู่พี่น้อง เห็นแล้วแบบโอ้โห นี่แหละทุกคน ไม่โง่จริงไม่ใช่เขมรเลยเนาะ เราจะเห็นเลยว่าคนเขมรเนี่ยเขาจะสร้างทุกคน สร้างเรื่องเนาะ เฟกนิวส์ทุกคน เพื่อมาหลอกเนาะประชาชนชาวเขมร ให้แบบเชื่ออย่างตายใจเลยทุกคนว่าปัจจุบันนี้เนาะ ภูมะเขือยังเป็นของเขมรอยู่ และวันนี้จะพาหนุ่มเขมรท่านนี้มาดูมาชมว่าคนจริงเขาไม่พูดเนาะ เขาจะทำให้ดูเลยว่าที่ตรงนี้เป็นของใครกันแน่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมการเนาะทำถนนแห่งภูมะเขือเป็นสนามเนาะ สนามรบ เป็นที่ของประเทศไทยทุกคน ซึ่งยึดมาได้จากเขมร เขาจะทำให้เห็นเลยว่าที่ตรงนี้เป็นของประเทศไทย 100% มาดูมาชมด้วยกันเนาะพี่น้อง
ចុះទេ គ្រាន់តែផ្លោងគ្រាប់មក ផ្លោងទៅផ្លោងមក បាទ ហើយព័ត៌មានថៃយកទៅចុះផ្សាយថា គេវាយបានភ្នំទ្រប ឬក៏ថៃហៅភូมะเขือ ภูมะเขือยังอยู่ภายใต้ทหารกัมพูชาอยู่ 100% ครับ มึงอย่ามั่วกันครับ นะ เอา ฝากด้วยนะ
อย่าไปบอกพวกเขมรเขานะ ว่าตอนเนี้ยไทยได้ทำทางขึ้นภูมะเขือเป็นปูนเรียบร้อยแล้ว รถก็สามารถที่จะขนถ่ายเรื่องการส่งกำลังได้ อีกหน่อยนะ เราจะจัดวิ่งเทรลที่พี่กุ้งเขาบอกไว้นั่นน่ะ รถก็สามารถมาจอดได้เนี่ย โอ้ ตอนเช้าๆ วิวสวย มีหมอกสวย วิ่งออกกำลังกายได้ ก็อีกไม่นานเชิญชวนนะครับ ตามที่แม่ทัพกุ้งได้บอกไว้ มาจัดวิ่งเทรลที่นี่ ขอเชิญชวนครับ ไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวไปดูธงชาติข้างบน
โอ้โห ทุกคน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ทางพี่ๆ ทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง กำลังจัดเตรียมการทำถนนทุกคน ในเครื่องมือการทำถนนก็บอกได้เลยว่าในด้านเทคโนโลยีนี่คือทันสมัยเนาะพี่น้อง มันบ่งบอกให้เราเห็นเลยว่าศักยภาพที่ประเทศไทยมีเนาะ ที่ทำให้เพื่อนบ้านได้ดูได้เห็นเต็มตาเนาะพี่น้องว่ามันเป็นยังไงทุกคน คนที่เขาทำได้ทุกคน แล้วก็พื้นที่ที่เขมรเนาะอวดอ้างว่าเป็นที่เขมร เป็นที่การดูแลของทหารเขมรยังคงอยู่พี่น้อง ยืนยันทุกคนมั่นใจอย่าง 100% แต่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นเลยทุกคน การสร้างเนาะ การสร้าง การเกียม การเกียมหน้าดิน หรือว่าการวางแผนทำถนนต่างๆ ทุกคน เราจะเห็นเลยในช่วงก่อนเนาะ พี่ๆ ทหารก็เร่งมือทุกคนทำถนนเนาะอย่างเต็มที่ทุกคน นี่แหละเนาะ สิ่งที่มันบ่งบอกถึงศักยภาพและสิ่งที่ประเทศไทยเขามีทุกคน บอกได้เลยว่าในด้านความสามัคคี ในด้านการ น้องเขมรนี่ก็แพ้ให้กับประเทศไทยแล้วเนาะ มาดูทุกคน การสร้างการสา การทำถนนของประเทศไทยนี้ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ทุกคน ในด้านการพัฒนา ในด้านการทำถนนต่างๆ เนาะ ประเทศไทยเขาจะมีความสามัคคีร่วมใจกันทำถนนเนาะ แต่ละเส้นแต่ละสายทุกคน อย่างเช่นนี่เนาะ ตามภูมะเขือ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา คือประเทศไทยนี้เขาจะทำให้เพื่อนบ้านเห็นเลยว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำเนาะ คือทำให้เห็นว่า พื้นแผ่นดินนี้เป็นของไทยที่แท้จริง และเป็นพื้นแผ่นที่ประเทศไทยยึดได้อย่างถาวรเนาะพี่น้อง นี่แหละ น้องรัฐก็ไม่แปลกใจเลย ทำไมคนเขมรนี่ทำไมสร้างข่าวเนาะ สร้างข่าวปลอมทุกคน ถึงขั้นเนาะ สร้าง AI ว่าทหารเขมรนี้ยึดภูมะเขือได้ทุกคน เห็นแล้วแบบโอ้โห อดขำไม่ได้จริงๆ เนาะพี่น้อง คือคนเขารักษาดินแดนได้จริงๆ ทุกคน เขาไม่โอ้อวด เขาทำให้คุณเห็นเลยว่าสถานที่นี้มันเป็นของใคร มันเป็นของใครที่ดูแลจริงๆ เนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคน น้องรัฐก็พาพี่ๆ FC มาดูมาชมถนนเนาะที่ทางพี่ๆ ทหารฝั่งไทยสร้างทุกคน คือเห็นแล้วแบบโอ้โห สุดยอดจริงๆ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการใช้ในการทำถนนเนาะพี่น้อง ในด้านเทคโนโลยีนี่ก็ทันสมัยล้ำสมัย ก็ไม่แปลกใจทำไมเนาะถนนที่ทหารฝั่งไทยสร้างทุกคนถึงเสร็จภายในไม่ถึงปีทุกคน คือเสร็จเร็วมาก นี่แหละคือฝีมือของคนไทย ฝีมือของทหารฝั่งไทยเนาะพี่น้อง บอกได้เลยว่าคนไทยหรือว่าทหารฝั่งไทยนี่ไม่ได้เก่งแค่ในด้านการรบอย่างเดียวนะคะทุกคน การสร้างสา การทำถนนนี่ก็บอกได้เลยว่าฝีมือนี่คือสุดยอดจริงๆ เนาะ และวันนี้น้องรัฐก็ได้พาเนาะหนุ่มเขมรเนาะพี่น้องมาดูมาชมศักยภาพที่ประเทศไทยมี และบ่งบอกถึงว่าพื้นแผ่นดินนี้เป็นของไทยเนาะ 100% ทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน